สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิชากฎหมายเพื่อการสอบพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นต้น ผมนิติรักษ์พานทอง สัญญาณเลขขาน Hotel Sierra Five Quebec Whiskey X-ray ครับ ในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของหมวดที่ หก ของประกาศ กสทช เรื่องหลักเกณฑ์การอนุญาตและกำกับดูแลกิจการวิทยุสมัครเล่น โดยเนื้อหาในส่วนนี้ก็คือสัญญาณเรียกขานหรือ call sign นะฮะ ในส่วนของสัญญาณเรียกขานหรือ call sign เนี่ยเราจะได้มาได้อย่างไรครับ ขั้นตอนแรกคือท่านต้องมาสอบ ให้ผ่านเสียก่อน เมื่อท่านสอบผ่านแล้วจะได้รับใบประกาศมาจากคณะกรรมการ นะครับ ท่านก็เอาใบประกาศเนี่ยไปขออนุญาตในการ ออกใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นนะครับ ในขั้นตอนนี้คณะกรรมการเขาจะพิจารณากำหนด สัญญาณเรียกขานให้แก่ท่าน นะครับ อย่างผมเนี่ยเมื่อตอนไปออกสัญญาณเรียกขานครั้งแรกเนี่ย นะครับ ก็ได้สัญญาณเรียกขานมาว่า Hotel Sierra Five Quebec Whiskey X-ray เหมือนกันครับ เมื่อท่านไปออกใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่น ท่านก็จะได้รับการกำหนดสัญญาณเรียกขาน มา ในคราวเดียวกันด้วยนะครับ ทีนี้สัญญาณเรียกขานเนี่ยไม่ใช่ว่าคณะกรรมการเขาจะกำหนดให้ได้ตามอำเภอใจ นะครับว่าเป็นอะไรก็ได้ การกำหนดเนี่ยก็ต้องให้เป็นไปตาม หลักการนะครับตามข้อกำหนดของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ไอ ที ยู ด้วยนะครับ โดยประเทศไทยเนี่ย ได้รับสัญญาณเรียกขานของประเทศไว้เนี่ยสองหมวด หมวดหนึ่งก็คือ Hotel Sierra กับอีกหมวดหนึ่งคือ Echo ทู นะฮะ ซึ่งทั้งสองหมวดเนี่ยก็จะมาออกให้กับพนักงานวิทยุสมัครเล่น โดยตามด้วยเขตและก็ ตัวอักษรตามอีกสองหรือสามตัวนะครับ ก็เป็น suffix ต่อท้ายมาอีกนะครับ ทีนี้ เมื่อท่านได้สัญญาณเรียกขานมาแล้วนะ ท่านได้สัญญาณเรียกขานมาแล้วท่านก็สามารถออกอากาศได้โดยใช้สัญญาณเรียกขานที่ท่านได้รับตามกฎหมายนี่แหละ โดยในการสนทนาต่างๆเนี่ยกฎหมายประกาศต่างๆเนี่ยเขากำหนดมาว่าท่านก็ต้องขานสัญญาณเรียกขานด้วย เหตุผลที่ต้องขานก็เพื่อแสดงให้รู้ว่าผู้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าผู้ส่งข่าวสารคือใคร คือตัวท่านเป็นใคร นะฮะคงไม่ได้บอกชื่อท่านออกไปนะครับ ก็ ข้อประกาศก็ในข้อ ยี่สิบเจ็ด ก็บอกว่าท่านต้อง ส่งสัญญาณเรียกขานตนเอง ย้ำว่าเป็นของตนเองนะครับ ออกไปในช่องความถี่ที่ใช้งานอยู่ นะครับ ในตอนท้ายของการส่งข่าว อย่างน้อยหนึ่งครั้งทุกๆสิบนาที ซึ่งสิบนาทีนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องจับเวลาว่าสิบนาทีต้องขานที อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เป็นการกะโดยประมาณเอา จะเร็วจะช้ากว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขอให้เพียงว่าแจ้งออกไปก็เท่านั้น อันนี้ทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นอย่างนี้ แต่ในทางปฏิบัติครับ วิธีการที่เราจะขานสัญญาณเรียกขาน นะ เราก็จะขานกันเป็นคู่ คู่ก็คืออย่างสมมติว่าผมกำลังสนทนาอยู่กับคู่สถานีอีกท่านหนึ่งก็คือ Hotel Sierra Five Quebec Whiskey Whiskey นะฮะ กำลังสนทนาอยู่พอสิ้นสุดข้อความในช่วงประมาณที่ผมกะแล้วว่าประมาณสิบนาที ผมก็จะขานว่าอ่ะอย่างเช่นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดำเนินการส่งเอกสารตามที่ตกลงกันไว้นะ Hotel Sierra Five Quebec Whiskey Whiskey Hotel Sierra Five Quebec Whiskey X-ray เห็นไหมครับขานสอง call sign เลย การขานสอง call sign เนี้ยมันทำให้ผู้ฟังอยู่รู้เลยว่าใครคือผู้ส่ง ใครคือผู้รับ นะก็คือ call sign แรกที่เราขานออกไปเนี่ยก็คือคู่สถานีของเรา ส่วน call sign ที่สองที่เราขานตามออกไปก็คือ call sign ของเราเอง อันนี้ทำความเข้าใจพอเห็นภาพนะ รูปแบบของการขาน call sign กฎหมายเอ้ข้อสอบในส่วนตรงนี้นั้นเขาก็มักจะถามว่าต้องขานอย่างไรท่านก็ตอบไปว่า ในตอนท้ายของการส่งข่าวอย่างน้อยหนึ่งครั้งทุกๆสิบนาทีนะครับนี่โดยหลักการหรือย้อนกลับไปในตอนต้นที่บอกว่า สัญญาเรียกขานได้มาอย่างไรได้มาเมื่อไหร่ท่านก็จะเห็นภาพว่าได้ตอนที่ไปออกใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่น นะครับหรือว่าการออกสัญญาเรียกขานกำหนดให้กับพนักงานวิทยุสมัครเล่นแต่ละคนอยู่ภายใต้เงื่อนไขไงก็บอกว่าอยู่ภายใต้ข้อบังคับของสมาของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ไอ ที ยู นะฮะก็ตอบประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นรูปแบบการขานสัญญาณเรียกขานหมายความว่าท่านต้องส่งสัญญาณเรียกขานอย่างไร นะฮะซึ่งเขากำหนดไว้ในข้อ ยี่สิบแปด สรุปก็คือว่าง่ายๆตามมาตราตามข้อ ยี่สิบแปด นี้นั้นเขากำหนดว่าท่านใช้ความถี่ช่วงความถี่นะครับ คลื่นความถี่ใดอยู่ให้ส่ง สัญญาณเรียกขานออกไปตามรูปแบบในการใช้ความถี่นั้น ว่าง่ายๆอย่างเช่นข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าส่งสัญญาณแบบคลื่นต่อเนื่องอยู่ นะ continuous wave หรือ ซี ดับเบิลยู รหัสมอร์สครับดีดีดาดา ท่านเคยได้ยินคนเขาฝึกกันไหมครับ เสียงสั้นเสียงยาวเสียงสั้นเสียงยาวส่งไปในรหัสมอร์สท่านก็ต้องส่งสัญญาณเรียกขานท่านออกไปโดยวิธีการใช้รหัสมอร์สนะครับก็กดให้มันเป็น Hotel Sierra Five Quebec Whiskey X-ray อะไรทำนองนี้ถ้าเป็นผมมานะครับ นะประเภทที่สองครับประเภทเสียงพูดอย่างที่เราสนทนากันอยู่โดยทั่วๆไปในขั้นต้นที่เกี่ยวข้องกับท่านมากที่สุดก็คือประเภทนี้ ท่านส่งไป ข้อกำหนดนี้ในส่วนของข้อ ยี่สิบแปด กำหนดว่าท่านต้องส่งด้วยภาษาอังกฤษ นะครับโดยใช้การอ่านออกเสียง ตัวอักษรตามที่ ไอ ที ยู กำหนด ก็คือ ในระบบ Phonetic Alphabet เหมือนที่ผม พยายามจะพูดให้ท่านฟังว่าสัญญาเลขขานผม Hotel Sierra ไฟว์ Quebec Whiskey X-ray นะผมไม่ได้บอกท่านว่าผมสัญญาเลขเลขขานผม เอช เอส ไฟว์ คิว ดับเบิลยู เอ็กซ์ อย่างนี้มันเป็นการออกเสียงในระบบอาราบิก นะครับท่านต้องออกเสียงในระบบ phonetic เข้าใจนะครับ ส่วนข้อสามก็คือท่านเป็นการส่งสัญญาณแบบอื่นๆเดี๋ยวถ้ามันจะมีอยู่ ก็ให้เป็นไปตามข้อกำหนดสากลก็คือหลักการในประเทศไทยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งข้อสองนี่แหละครับ ซึ่งข้อสอบในส่วนนี้เขาก็จะออกมาในส่วนว่าข้อสองเป็นหลัก นะครับทำความเข้าใจไว้นะครับ ต่อมาครับ เป็นเรื่องการยกเลิกสัญญาณเลขขาน นี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งและเป็นเรื่องใหม่ นะครับที่กำหนดไว้ในประกาศฉบับนี้นะครับแต่เดิมเนี่ย พนักงานวิทยุสมัครเล่นหรือนักวิทยุสมัครเล่นเราเนี่ยจะได้รับการปลูกฝังความคิดว่าสัญญาณเลขขานหรือ call sign เราเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดกาล เมื่อเราตายจะตายตามตัวเราไปด้วยหมายความว่าจะไม่มีใครเอามาใช้ได้อีก นะฮะแต่ปัจจุบันทรัพยากรนี้มันเป็นทรัพยากรมีมูลค่ามีคุณค่าครับ แล้วก็มีน้อยมากมันก็ต้องหมุนเวียนนะครับก็เลยมีการกำหนด ประกาศข้อนี้ออกมา ก็บอกว่าคณะกรรมการเนี่ยเขามีอำนาจในการที่ยกเลิกสัญญาเลขขานได้ กำหนดไว้เลยหนึ่งข้ออันนี้จำหลักไว้เลยนะฮะ เว้นแต่เขามีข้อยกเว้นว่าคณะกรรมการก็อาจจะพิจารณาและเห็นสมควรว่าจะสงวนไว้เป็นรายบุคคลอันนี้ เป็นเรื่องของอาจจะเช่นบุคคลสำคัญมีบุคคลสำคัญก็สงวนไว้นะครับว่าให้อยู่กับท่านไป คนเดียวเลยไม่ต้องมีคนอื่นมาต่อให้ท่านไม่อยู่แล้วก็ ก็ก็ไม่มีใครมาใช้ซ้ำอีกอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งการ หลักเงื่อนไขในการที่ยกเลิกก็ไม่ใช่นึกอยากนึกอยากจะยกเลิกก็ยกเลิกได้ตามอำเภอใจเขามีกำหนดไว้สามข้อหลักๆครับ ข้อแรกสำคัญมาก เมื่อใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่นของท่าน ขาดอายุมาแล้วหมดอายุแล้วแล้วท่านไม่ต่อ เกินกว่าสองปี นะครับใบอนุญาตมีอายุเท่าไหร่ครับจำได้ไหมใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่น ห้าปีนะครับแล้วขาด ไปอีกสองปีพอเลยปีที่เจ็ดนะฮะ นี่แหละอยู่ในเงื่อนไขที่คณะกรรมการเขาจะเพิกถอนสัญญาเลขขานท่านได้แล้ว อันนี้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่าใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่นมันไม่ได้ขาดเฉพาะหมดอายุอย่างเดียวมันขาดเพราะท่านขาดสมาชิกสภาพของสมาคมด้วยอย่างที่ผมได้กล่าวไว้แล้ว นะต่อมาครับเป็นกรณี เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้ว นะเสียชีวิตไปแล้วผมบอกแล้วว่าสัญญาเลขขานเป็นทรัพยากรมีคุณค่านะครับมีน้อยจำกัด เมื่อเราไม่อยู่แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นใช้อันนี้เห็นภาพนะครับ สามครับถูกเพิกถอนใบอนุญาตพนักงานวิทยุสมัครเล่นตามหลักเกณฑ์การพิจารณาโทษตามภาคผนวกเจ็ด ก็คือประกาศฉบับนี้จะมีภาคผนวกต่อท้ายในภาคผนวกเจ็ดมีเรื่องของโทษอยู่เดี๋ยวค่อยไปดูกัน นะครับ เห็นภาพนะ ค่อยๆทำความเข้าใจ ข้อสอบก็จะถามส่วนใหญ่ก็เรื่องของข้อหนึ่งกับวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองนี่แหละ นะท่านก็จะดูให้ดี นะครับผมในครั้งนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไว้กลับมาพบกันครั้งต่อไปในวันนี้สวัสดีครับ